การขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชนในตำบลนาข่า เป็นต้นแบบของอำเภอเมืองอุดรธานีในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชน โดยการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน ผ่านกระบวนการสร้างและพัฒนาผู้นำชุมชน เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนา สามารถสร้างสรรค์กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นในระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมตำบลนาข่า ตำบลนำร่องการดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ต้องการให้ผู้นำกลุ่มองค์กรภาคีเครือข่ายและประชาชนในพื้นที่ได้เรียนรู้ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ให้เกิดความเข้มแข็งในสามมิติคือ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง และความยั่งยืน จากกรอบแนวคิดสู่การปฏิบัติตำบลนาข่าได้ขับเคลื่อนงานตามแผนปฏิบัติการประกอบด้วยการเตรียมการสร้างการรับรู้ มีการจัดเวทีเพื่อสร้างการรับรู้และจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างตำบลกับหน่วยงาน เพื่อบูรณาการความร่วมมือ มีการประกาศวาระตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำคำสั่งเพื่อสร้างทีมงานในการดำเนินงาน โดยใช้กลไกเจ็ดภาคีเครือข่ายการพัฒนาเข้ามาเป็นคณะกรรมการและคณะทำงานในระดับต่างๆ ทั้งในระดับอำเภอ ตำบล และหมู่บ้านนอกจากนี้ยังมีพี่เลี้ยงที่เป็นตัวแทนหน่วยงานราชการมาร่วมติดตามและประเมินผลอย่างใกล้ชิด มีการถ่ายทอดค่าเป้าหมายในการดำเนินการสู่ระดับหมู่บ้าน ทำให้การขับเคลื่อนงานเป็นรูปธรรมและทันตามกำหนดเวลา โดยมีผลการดำเนินงานที่เป็นต้นแบบดังนี้ มิติด้านความมั่นคง มีการส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีครัวเรือนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง ทั้งยังปลูกฝังให้ชาวบ้านรู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปันผลผลิตกัน โดยกำหนดให้ทุกหมู่บ้านจัดทำโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เน้นการบริโภคอาหารปลอดภัย โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอยดูแล ชาวบ้านมีอาชีพและรายได้ครบทุกคนทุกครัวเรือนและรู้จักการออมในลักษณะต่างๆ สำหรับด้านที่อยู่อาศัย ชาวบ้านสามารถที่ดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสม ตำบลนาข่ามีกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์อย่างสม่ำเสมอ ทำให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน เน้นกระบวนการมีส่วนร่วม ยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข เช่นปัญหายาเสพติด ปัญหาอบายมุข สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์จนสามารถนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองมิติด้านความมั่งคั่ง ตำบลนาข่ามีกลุ่มเป้าหมายในระบบ ที พี แมป Logbook โดยทุกภาคส่วนได้นำข้อมูลดังกล่าวมาเป็นเป้าหมายหลักในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิต เน้นการลงพื้นที่เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและหาแนวทางแก้ไข ตำบลนาข่ามีทุนชุมชนอยู่มากมาย ซึ่งสามารถเข้าถึงได้ตามวัตถุประสงค์ของแต่ละกองทุน ด้วยตำบลนาข่าเป็นตำบลที่มีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ มีกลุ่มอาชีพ กลุ่มตลาดที่สำคัญและเป็นที่รู้จัก ได้แก่กลุ่มทอผ้าและตลาดผ้าบ้านนาข่า ที่เป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน นอกเหนือจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ มิติด้านความยั่งยืน ตำบลนาข่ามีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในเรื่องของการลดรายจ่าย ด้วยการสร้างความมั่นคงทางอาหาร การเพิ่มรายได้จากการประกอบอาชีพเสริม โดยมีศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่สำคัญคือวัดป่าหลวง ที่มีการบริหารจัดการพื้นที่ในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้แก่ผู้สนใจวัดแห่งนี้ยังนับเป็นสถานที่ที่มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีป่าชุมชนที่สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน และจัดให้มีกิจกรรมการเรียนรู้ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ และการดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง จากพื้นที่ตำบลสู่การพัฒนาระดับหมู่บ้าน ด้วยเป้าหมายเดียวกันคือการเป็นต้นแบบของการขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านและตำบล ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านถ่อนใหญ่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาข่า เป็นหมู่บ้านที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี สามารถเป็นต้นแบบแก่หมู่บ้านอื่นๆในตำบลนาข่าและพื้นที่ใกล้เคียงได้ บ้านถ่อนใหญ่ได้มีการส่งเสริมให้มีการสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ตามเป้าหมายที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากการดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนและขยายผล ทั้งการปลูกเพื่อการบริโภค และแบ่งปันเพื่อสร้างสังคมสันติสุข สภาพแวดล้อมโดยทั่วไป ชาวบ้านถ่อนใหญ่ตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม มีการอบรมเพื่อให้ความรู้ด้านการบริหารจัดการขยะ นำมาสู่การปฏิบัติ ทั้งการคัดแยกขยะการนำกลับมาใช้ โดยเฉพาะการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ที่มีครบทุกครัวเรือน บ้านเรือนมีการดูแลอย่างเหมาะสม ทำให้เกิดความสวยงาม สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนา และได้ปฏิบัติศาสนกิจอย่างสม่ำเสมอ โดยผู้สูงอายุได้มีการถ่ายทอดพุทธปฏิบัติแก่ผู้หลาน มีการเข้าวัดฟังธรรมทุกวันพระและวันสำคัญทางศาสนา รวมทั้งการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนของตนเอง เช่น การทำความสะอาดหมู่บ้านและทางสาธารณะเป็นต้น การสร้างความเข้มแข็งของชุมชนต้นแบบ ต้องมีการบริหารจัดการชุมชนอย่างเป็นระบบ การพัฒนาหมู่บ้านมีผู้นำหมู่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นกลไกสำคัญ มีการประชุมวางแผนงานและสร้างความเข้าใจถึงกิจกรรมที่จะดำเนินการแก่ชาวบ้านเป็นประจำทุกเดือน และที่สำคัญคือการจัดทำแผนชุมชนเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยอาศัยข้อมูลชุมชนเช่นข้อมูลจปท กชชสองค มาวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้าน ให้ได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมรับผลประโยชน์ จุดเด่นของบ้านถ่อนใหญ่คือการเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในเรื่องการทอผ้า และมีตลาดผ้าบ้านนาข่าที่อยู่ในตำบลเป็นแหล่งจัดแสดงและจำหน่ายที่มีชื่อเสียง ดังนั้นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมบ้านถ่อนใหญ่รวมใจชาวนาข่า จึงเป็นกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยได้ผลิตสินค้าที่ได้รับการยอมรับอย่างผ้ามีขีด โดยสมาชิกกลุ่มทั้ง สิบ คนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากอาชีพหลักคือการเกษตรและทำนา เดือนละ สามพัน บาทต่อคน กลุ่มทอผ้าแห่งนี้มีการบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก ห้าก เน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มโดยการดำเนินงานของกลุ่มจะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ คือหลักของความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน ภายใต้เงื่อนไขการมีความรู้และการมีคุณธรรม นั่นคือการแบ่งปันผลประโยชน์แก่คนในหมู่บ้านและชุมชนของตน การทอผ้าเป็นภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จากภูมิปัญญาสู่อาชีพเสริม รวมทั้งการได้รับความรู้จากภายนอก ทำให้กลุ่มเกิดการพัฒนาทั้งในด้านผู้ผลิตและผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ช่องทางการจำหน่ายของกลุ่มมีทั้งแบบจำหน่ายที่กลุ่ม และช่องทางออนไลน์ต่างๆ กลุ่มพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค ทั้งสีสันและลวดลาย จากรายได้ที่เพิ่มขึ้นนอกจากจะทำให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ยังจัดสรรส่วนหนึ่งตอบแทนชุมชนอีกด้วย ทั้งนี้ที่กลุ่มสามารถเป็นแบบอย่างและเป็นแกนนำหลักในการพัฒนาได้ เพราะยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการกลุ่ม เน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้ การขับเคลื่อนการพัฒนาทั้งระดับตำบลและหมู่บ้านนั้น ล้วนอาศัยผู้นำหมู่บ้านชุมชนเป็นกลไกสำคัญ ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน สมาชิกเทศบาล สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ปราชญ์ชุมชนเป็นต้น ผู้นำชุมชนที่เป็นกลไกสำคัญอีกคนหนึ่งคือผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ที่ได้รับมอบหมายภารกิจหลักสิบประการจากกรมการพัฒนาชุมชนมาขับเคลื่อนในหมู่บ้านและตำบลของตนเอง มีการปฏิบัติและมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจนเป็นวิถีในสามด้าน โดยยึดหลักผู้นำต้องทำก่อน ทั้งนี้การประพฤติปฏิบัติตนต้องอยู่ในหลักศีลธรรมอันดีและกฎหมายที่บัญญัติ ซึ่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลนาข่าจำนวนสองคนประกอบด้วยนายแถมชัยมาลาทอง ซึ่งมีผลการปฏิบัติภารกิจที่เด่นชัดคือการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่เห็นจริง โดยเฉพาะการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือน โดยการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อบริโภคและแบ่งปันแก่ผู้อื่นด้วยความเต็มใจ เมื่อผลผลิตมีจำนวนมากก็นำมาจำหน่ายเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน สำหรับนางสาวกิติยาพรหมชัย ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลนาข่าฝ่ายหญิง ก็มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นแบบอย่างได้ โดยเฉพาะด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน ด้วยการนำข้อมูลมาวิเคราะห์สภาพปัญหา รวมทั้งการนำข้อมูลในระบบ ที พี แมป Logbook ที่มีข้อมูลครัวเรือนที่ประสบปัญหาในหลากหลายมิติมาร่วมแก้ไขปัญหาด้วยการจัดทำแผนพัฒนาครัวเรือนด้วยตนเอง หรือประสานส่งต่อหน่วยงานเพื่อประสานขอความช่วยเหลือจากการขับเคลื่อนงานของนางสาวกิติยาและความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทำให้ระดับความรุนแรงของปัญหาความยากจนในพื้นที่ลดลง บ้านถ่อนใหญ่หมู่ที่เจ็ด ตำบลนาข่า หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข หมู่บ้านอยู่ดีกินดีวิถีพอเพียง ที่สามารถเป็นต้นแบบได้ ด้วยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ จากการสร้างการรับรู้ของตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การถ่ายทอดเป้าหมายที่นำไปสู่การปฏิบัติ โดยการนำของผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน โดยมีชาวบ้านให้ความร่วมมืออย่างเต็มกำลังความสามารถ การส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งการมีกลุ่มองค์กรในหมู่บ้านร่วมหนุนเสริม ทำให้ที่นี่เหมาะสมกับการเป็นต้นแบบการพัฒนาในการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หมู่บ้านเศรษฐ พอเพียงบ้านดอนใหญ่